ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับ ก็อยู่ช่วงที่สี่นะครับ เป็นช่วงสุดท้ายของรายการตามเซียนส่องพระขอบพระคุณ
พี่กบคะช่วงช่วงที่สามก่อนนะคะ
ช่วงที่สามฮะยังไม่ถึงช่วงที่สี่นะครับ
ค่ะ จะรีบกลับบ้านแล้วนะคะสงสัยง่วงนอน
วันนี้ง่วงฮะง่วงมาก
ค่ะ
<laughs> จะเร่งรีบกลับแล้วนะฮะ
ค่ะ
ง่วงมากเอาจนอยู่ช่วงของอาจารย์สมานคลองสามนะฮะ
ค่ะ
นะครับ น่าจะหิวข้าวแล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแอบไปกินข้าวค่ะ
นะครับ นะฮะก็เพื่อไม่เสียเวลาเลยดีกว่านะครับ มาชมอาจารย์สมานคลองสามนะครับ ว่าเป็นช่วงไหนครับ มารับชมครับ
ค่ะ
อ่าชัดเลย
ต่อจากเมื่อวานไงหลวงพ่อคะ
นะฮะปิดเบรกอยู่แล้วครับคุณผู้ชมต้องจดนะครับ แล้วจำรูปแบบภาพเอาไว้ของพระนะฮะ
ครับ จาก จากซ้ายมือเอ่อจากขวามือเราคือซ้ายองค์พระ
นะครับ ครับ ครับ
จะลากเส้นจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปโค้งแล้วก็ไปจบกันตรงนั้น
อื
อ่า
ม
ครับ
อันทางด้านซ้ายมือเราก็ลากตรงขึ้นไปเลยไปหน่อยหนึ่ง
อื
ครับ
นั่น
ม
เห็นไหมครับเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะการดูพระหรือการเล่นพระเนี่ยถ้าเราจะจดจำเราต้องสร้างภาพหรือว่าคิดของตัวเองว่าเราจะจำยังไงเราจะจำตรงไหนนะครับที่เป็นจุดสำคัญนะครับอันนี้ผมมาบอกให้ท่านผู้ชมก็สบายไม่ต้องค้นค้นหานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
อ่าครับ
นะครับ
อันนี้ต้องคมไหมครับอาจารย์เส้นเส้นเนี้
ไม่ต้อง คมฮะคมครับ
ผมครับ
ยเส้นนี้ต้องคมนะครับ
คมครับ คมครับถึงถึงบางองค์จะตื้นแต่ก็ยังคมครับยังคมครับ
อืมอันนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะเป็นเหรียญหล่อ
ฮะสำคัญนะครับ ฮะเป็นเหรียญหล่อ
นะครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
อย่าลืมนะฮะมีแพะสองตัวทางด้านซ้ายและขวา
ครับผม
นะครับ
นะฮะเห็นชัดนะครับ
อ่า อ่าเห็นอ่าอย่างนี้ชัดเลยนะครับ
นะฮะ
อ่าเห็นไหมฮะแพะตัวผู้อ่ะอีกด้านหนึ่งแพะตัวเมีย
ฝั่งนี้ตัวผู้ครับอันนี้ตัวเมียครับ
อืมฮะอันนี้ตัวเมียนะฮะ
อ่านี่ตัวเมียนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางด้าน
นี่ตัวผู้
อ่าซ้ายมือเป็นตัวผู้
ฮะกำลังกินใบโพอยู่นะแพะ
ครับผม
<laughs> ครับครับ
นะครับ
แล้วก็รอยขยักด้านบนนะครับพื้นไม่เท่ากันจำไว้เลยนะครับนะพื้นไม่เท่ากันนะครับทบทวนอีกทีหนึ่ง
อืม อันนี้สำคัญนะครับ
นะนะครับแล้วก็ตุ่มตรงกลางที่สูงที่สุดนะครับนี่นะครับอ่าพระองค์นี้สวยมากสองแสนกว่าครับอย่างนี้
ครับ เพราะ สองแสนกว่า
สองแสนกว่าครับอ่าใครมีมาหาผมแสนกว่าบาทผมซื้อหมดนะครับ
อืม อืม
อืม
นะครับ
คุณหวามีนะเนี่ย
อ่าเหลืออีกสี่นาทีนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้คงได้ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ
อืมครับผม
ครับผม
อ่าเลื่อนไปเลื่อนไปครับเลื่อนไปทีนี้เรามาดูข้างล่าง
ครับผม
ข้างล่างเดี๋ยววันหลังจะเอาด้านล่างมาให้ดูอันนี้เป็นก้านนะเป็นฉนวน
อื
อืม
ฮะเป็นฉนวนฉนวนก็จะหักออกไปหักออกไปก็จะเป็นรอยบุ๋มเข้าไปหน่อยแล้วก็แต่งตะไบนะครับ
ม อืม
นะแต่งตะไบ นะก็เหลืออีกสี่นาที
อืม ครับ
น่าจะพอมั้งครับ
สี่นาที
ตะไบ ตะไบ
นะครับ
เรา
สมัยก่อนเราจะ
ด้านหลัง
อ่า
เป็นตะไบของเบเยียมนะครับอาจารย์
อ่าเบลเยียมครับ
อืม
ครับ
เบลเยียมครับ
ครับ
เพราะแต่ก่อนผมเป็นคนงานส่งตะไบอยู่ฮะ
นะ ครับ อ่า
เบเยียมนี่ดัง
อ่าถอยลงไปครับดูด้านบนนิดนึงครับด้านบน อ่าด้านบนตรงเหนือขอบบนนะครับตะไบต้องเฉียงขึ้นนะครับ
อื
แทงเฉียงขึ้น
ม
นะครับ
ขอบด้านบนครับขอบด้านบนพระนะครับ
อ่าขอบด้านบนเนี่ยฮะขอบด้านบนนั่นนะครับ
นานครับนานอาจารย์ไม้นานนะฮะ
อ่าตะไบจะต้องไถขึ้นไปนะครับอ่าครับผมอ่าเรามาดูด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวไม่ทันนะครับ
ครับผมฮะขอด้าน
ครับ
อ่าเดี๋ยวหยุดหลายวันนะครับ
หลังครับอาจารย์ไม้ นะครับ
เอาละครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเรามาดูจุดที่หนึ่ง
ครับ
นะครับจุดที่หนึ่งตรงยันตัวอุฮะ ยันตัวอุครับ ตรงยันตัวอุยันตัวอุครับ
ครับ ครับนะฮะอาจารย์มา
อ่ามีเนื้อเกินนะมีเนื้อเกินอยู่ข้างในมีไส้ฮะขึ้นไปอีกนิดนึง เราขีดไว้เขาไม่หน้าเนี่ยครับ
ครับ นี่
ไม่ใช่ฮะอย่าตรงยันเลยฮะ
ตรงยันนะครับอาจารย์ไม้เข้ามาซ้ายนะครับเข้าซ้ายนะฮะ
เส้นยันเลยครับเส้นยันเลยครับชี้ที่เส้นยัน
เส้นหยักนะครับ
ตรงหยักครับ
ครับ
ตรงหยักนานแล้วฮะนานแล้วฮะตรงนั้นนะครับ
อ่าขึ้นหน้าตรงนี้ครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นเส้นขึ้นไปนะครับอ่าเนี่ยครับเป็นเส้นขึ้นไป
ครับ ฮะ ครับ
นะครับทุกองค์ต้องเป็นอย่างนี้ยันนะครับ อ่าเป็นเส้นขึ้นไปนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ถัดลงมานะถัดลงมาก็ นะฮะ เรามาดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวนะครับตัวดูโค้งตัวตัวอุก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเราไม่ได้บอกครับ
เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นครับ
นะเลื่อนอ่าเนี่ยตรงโค้ง
ครับฮะ
พอครับ
เนี่ยจะต้อง slope เข้ามานะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับผม
ครับ slope เข้ามานะครับเห็นไหมฮะอ่าจะต้องเป็น slope เข้ามา
อืม
นะ slope เข้ามาเอียงออกไปนั่นเองนะฮะ
ครับผม
ฐานล่างจะเอียงออกไปนะครับ ตัวโค้งเหมือนกับเลขหก
อื
นะ
อืม
หมุนลงไปปุ๊บนะเลขหกกลับหรือยังไงเนี่ยครับ
ม
เลขเลขหกกลับข้างนะครับ
กลับข้าง
นะครับ
นะฮะแล้วก็พอม้วนขึ้นไปแล้วก็ยันก็จะต่อขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับเป็นรอยต่ออีกทีหนึ่ง
อืมนะครับ นะครับผมฮะ
นะครับ ต่อไปเราก็มาดู เราก็มาดูตัว
ด้านล่างครับ
ด้านล่างนะครับตัวมะตัวมะ ตัวมะตัวมะเนี่ยไส้กลางไม่ชนนะไม่ชน ไม่ชน เส้นยัน
อืม
นะครับไม่ชนไส้ไม่ถึงนะครับไม่ถึงแต่ของเก๊จะถึง
ครับผมฮะ
นะครับของแท้ไม่ถึง
อืม
นะครับแล้วตัวยันเนี่ยขยักเนี่ยจะต้องคมนะเหลี่ยมต้องคมนะครับ
อืมนี่ภาพถ่ายสวยมากนะเห็น
สวยฮะเหรียญเหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยถือว่าสวยครับดูดูฮะดูยันจะต้องคมนะครับ
ครับ
นะรอยขยักของยัน นะ
ไม่ติดเส้นยันข้างหน้านะครับผม
ครับ
ฮะฮะไม่ติดเส้นยันนะครับ
ไม่ติดนะครับ
อ่าครับผม
อย่างนี้เขาจะทำเป็นตัวขนมจีนขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์
ต่อไป อ่าตัวน้ำจีนนะตัวน้ำจีนก็ก็ทำพิมพ์ก่อนนะไม่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ตัวน้ำจีนครับ
ฮะ
ทำพิมพ์คือคือหลวงพ่อทาเนี่ย
ครับอาจารย์
อ่าบล็อกหน้าบล็อกหลังก็เป็นสองแผ่นเหมือนกันมาปัก
อ๋อครับครับอาจารย์
นะครับเป็นบล็อกประกบเหมือนกัน
นึกออกไหมฮะ
ครับผม
อ่าพักบล็อกประกบ
ครับ
ครับผม
นะครับนะต่อไปก็ดูจุดที่สี่
ครับผม
นะครับ จุดที่สี่เส้นขอบนะเส้นขอบจะต้องคมชัดครับ
ครับ
อันนั้นอันนั้นชี้ไปแล้วครับอันนั้น
จุดที่สี่
ครับ
ชี้ไปแล้วครับคำที่สี่ครับอ่าหน้าเส้นเส้นนะฮะเส้นเส้นขอบถอยให้เต็มไปเลยฮะ
สี่ครับ ครับ
อ่าอ่าเนี่ยครับเส้นขอบจะต้องคมชัดลึกนะครับของแท้นะฮะคมชัดลึกนี่ครับ
อืมโอ้นี่ชัดจริงนะฮะ
ขอบองค์พระเลยครับขอบพระเลยครับ
ขอบเหรียญขอบ
ขอบนอกครับ
ครับ
เหรียญขอบนอกขอบในฮะ
ขอบ อ่านั่น
อ่
ขอบนอกขอบ
แหละครับ
า
ในครับครับจะต้องคมชัดนะครับนะ
นะครับ ครับผม
ครับ
จุดต่อไปเลยครับ
ต่อไปต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยันของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยต้อง
ครับอาจารย์ ครับ
ครับ
มีสระอิอยู่ตรงกลาง
อื
อืม
ม
นะ
ครับ
ช่างทำแม่พิมพ์หรือทำหุ่นเนี่ยลืมใส่สระอิครับท่านผู้ชม
ครับผม
อืม
นะบางเหรียญเมื่อทุบออกมาแล้วเนี่ยผู้ที่ได้รับไปก็ไปให้หลวงพ่อจานเพิ่ม
อื
อ๋อครับ
นะ
ม
ผม
ครับนี่ฮะเป็นคำที่จานเพิ่มนะดูขยายดูจานเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ครับ ครับขอขยายซูมเลยครับซูม
นะครับ ซูมดูจานอีกนิดหนึ่งนะนี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่าเห็นนี่ฮะ
สุดๆเลยครับสุดๆเลยครับจะมีเห็นเส้นสระอีครับนี่ครับ
อื
นี่ครับสระอิ
เห็นลางๆนะครับผมเป็น
ม
ฮะเนี่ยฮะ
เส้นขีดนะครับผม
เอาไปให้หลวงพ่อทาว่าประเนียงแตกจานอีกทีหนึ่งเพราะยันขาดไปตัว
เป็นรอยจานนะครับ
อืม
นะครับ
นะครับพอหล่อรุ่นสองเลยใส่
อื
นะ
ม
อืม
นะครับผม
นี่แหละครับ
นะรุ่นสองจะมียันสระอิ
นะอ่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญนะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ผมส่งเทปให้ผิดนะครับ เพราะจริงๆจะต้องเป็นรุ่นสองนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้ดูซ้ำนะครับ เพราะรุ่นสองจะมีตัวอีกอีกตัวหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับซึ่งรุ่นแรกเนี่ยไม่มี แต่หลวงพ่อทาเนี่ยท่านจะจาอาจารย์อักขระไว้ทุก
เขียนเพิ่มไป
นะครับ
อืมค่ะ
ก็อย่างที่บอกพระเก่านะฮะ การเช่าหาพระเครื่องพระบูชาเราต้องเช่ากับเซียนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็เซียนที่มี
ค่ะ
เขาเรียก
ชื่อเสียงวงการยอมรับ
ทางวงการให้ความยอมรับนะครับผมเพราะว่าปัจจัยเรานี่แพง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เพิ่งกินอิ่มๆมาเลยครับพอพักเบรกไปหาไปแวบกินมานะ
ก็คือพระ <chuckles> คือพระแต่ละองค์เนี่ยก็บางทีมูลค่าราคาหลักแสนหลักล้านนะต่อให้หลักหมื่นก็ถือว่าเป็นสตังค์
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับ
เราทำงานหามาเหนื่อยยากค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะเช่าบูชาพระเก่านะคะคุณผู้ชมก็อยากจะแนะนำว่าให้เช่าบูชากับเซียนที่วงการพระเครื่องยอมรับ
ครับ ครับ หรือผมแนะนำเลยนะฮะ
นะคะ
ผมก็ไม่เราผมพูดคนพูดตรงนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ เช่ามาแล้วเนี่ยเอาไปแห่ที่ก็ได้
ค่ะ
นะฮะ เช่ากับเซียนตรงนี้
ถาม
แล้วก็
ถามเขาก่อน
เพราะพระเนี่ยเราพระแท้เนี่ยมันต้องแท้ร้อยตา
ใช่ค่ะ
ใครดูก็ต้องแท้ ดูต้องแท้
ใช่ค่ะ
ดูเอาแท้ แท้ แท้ ไม่พอเช่าไปปุ๊บดูไม่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะก้ำกึ่ง
ดูแล้ว ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าเขาดูแล้ว
ค่ะ
เออ พระไม่ค่อยสวย อ่า คุณผู้ชมนั่นคือพระแท้ เพราะว่าของเขามีสวยกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แต่ถ้าเขาดูแล้ว
คือเขาอยากจะขายเราพูดง่ายๆ
พระ ฮะ
เขาก็มีอย่างเงี้ย
แต่ถ้าพระดูแล้วเขาตะขิดตะขวงใจเนี่ย เราก็เริ่มแขวะเขวแล้วดังนั้นการเช่าพระเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไปเช็คแล้วนะ หลายๆที่แล้ว มันสบายใจเนี่ย เราก็สบายใจได้
ค่ะ
นะครับ ก็อย่าง อย่าง อย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้คุยนะฮะ เรื่องการนะ อ่า ให้บูชาหรือเช่าพระจากผมไปเนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมก็เล่นพระไม่ลึกมาก
ค่ะ
เพราะเล่นพระที่ที่ผมเป็นจริงๆนะครับนะฮะท่านใดที่มาเช่าจากผมไปเนี่ยผมสบายใจผมไม่มีปิดโทรศัพท์หนี
คือเราดูเป็นศึกษาเอง ค่ะ ค่ะ
เช่าไปแล้วผมนอนไม่ต้องมาสะดุ้งตื่นแล้วโทรมาหรือเปล่าเนี่ยจะเอาพระมาคืนหรือเปล่าไม่มีฮะผมนี่คือให้เช่าบูชาเนี่ยพระแท้ผมรับประกันแท้ตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกันสวยไม่สวยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่พระต้องแท้เท่านั้นแต่ถ้ามาหาอาจารย์สมานพระก็แท้จะเป็นคุณต้นท่าพระจันทร์ก็พระแท้เพราะท่านเหล่านี้มีชื่อเสียงในวงการพระเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาจะไม่เอาชื่อเสียงเข้ามาเสียแค่เงินหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนแล้วครับเพราะเขามีเงินหลายล้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวว่าปวสอะไรนะ
<laughs> เอ่อ
ภาษีไปเล่นงานเขา
สรรพากร สรรพากร
สรรพากรสรรพากรนะฮะพวกนี้เขาไม่เอาท่านเหล่านี้เขาไม่เอาตัวเข้ามาเสี่ยงกับตรงนี้นะฮะเขาชื่อเสียงเขาสะสมมานานไม่ว่าจะเป็นน้องบอยท่าพระจันทร์พี่
นะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สมานคลองสามคุณแดงรามินทาพี่เกียกทวีทรัพย์
รามอินทราค่ะ ค่ะ
นะครับท่านนายกพยัคฆ์คำพันธ์พี่ต้อยเมืองนนท์พี่ป๋องสุพรรณนะฮะเซียนชั้นแนวหน้าเหล่านี้นะฮะเขาต้องรักษาทรงและรักษาคุณภาพของเขาจนตราบสิ้นชีวิต
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
นะครับดังนั้นชื่อเสียงเขาสำคัญ
บางท่านนะคะพี่กบก็คือว่าคนที่เพิ่งเริ่มสะสมพระเครื่องพระเก่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ถ้ายังไม่เคยไปพันทิพย์งามวงวานชั้นสาม อันนี้เขาเป็นศูนย์พระเครื่องใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับ
บริหารโดยท่านพยัพคำพันธ์นะคะ นายกสมาคม
ครับผม
บางท่านเนี่ยมักจะได้ยินเรื่องเล่าถึงความน่ากลัวถึงความที่ไม่อยากจะไปบนพันทิพย์
ใช่ครับ เขาจะสร้างนิยายจะสร้างนิยายขึ้นมาฮะให้เรากลัวเซียนเนี่ยดูภาพคุณนะพระองค์นี้ไม่แท้นะไม่ไม่ดีหรอกพอปุ๊บพอเราเดินไปมีคนเดินตาม
ค่ะ ออกอ่ะออกจากร้านค่ะ
ไม่จริงฮะนั่นคือนิยายของคนที่เล่นพระเก๊
ค่ะ
และเขาบอกคุณเอาพระขึ้นไปเซอร์เนี่ยเขาจะบอกพระไม่ดี
ค่ะ
เนี่ยเขาจะบอกงูอย่างนี้เขาจะเป็นทีมงานไม่ใช่หรอกครับพระแท้เขาต้องอยากจะเช่าเพราะพระแท้ทุกวันนี้มันหายาก
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมในกรณีพระแท้นะคะ
นะครับ ฮะ
อย่างที่บอกไปเลยว่าคือคุณผู้ชมไม่รู้หรอกว่าพระตัวเองแท้ไม่แท้ แต่ว่าบนพันทิพย์งามวงวานที่เราบอกไปเนี่ยคือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดกันก็คือว่าคุณผู้ชมสามารถนำพระไปให้บรรดาเซียนพระ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมลองดูร้านเลยอ่ะชอบร้านไหนเดินเข้าไปถามนะคะ
ครับ
แท้ไม่แท้เขาจะให้คุณผู้ชมเปิดราคา
เขาถามเลยเปิดไหมราคาเท่าไหร่นะฮะอ่ะเราก็เปิดไปในในความเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่พระเขาเล่นกันสามหมื่นคุณผู้ชมไปเปิดแล้วสามแสนเนี่ย
เขาก็คงไม่ดูให้เนาะ
เขาก็คงไม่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 ซื้อหรอกครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะมันมันผิดราคาฮะเราก็ต้องพูดในราคาที่เป็นไปได้นะครับอย่างพระเขาเล่นกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมจะไปเอาราคากลางในเว็บในเว็บยูเลยก็ไม่ได้เพราะเขาเปิดมาสองแสนเนี่ย
ซึ่ง ขายไม่ได้
นะฮะมันขายไม่ได้นะเพราะเขาซื้อเข้าเนี่ยเปิดในเว็บเนี่ยสองแสนแต่เขาอาจจะซื้อเข้าคุณผู้ชมในประมาณแสนห้า
ค่ะ ค่ะ
แสนสี่แสนสามแสนหกอยู่ที่ความสวยอยู่ที่ต่อรองเพราะเซียนเขาก็ต้องเอาไปมีกำไร
อยู่ที่ต่อรองกัน ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เป็นเรื่องเราเราพูดถึงเรื่องการค้าเลย
ใช่ค่ะ
เขาซื้อสองแสนแล้วก็จะไปขายเท่าไหร่ล่ะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ก็คืออ่ะกรณีที่ว่าให้เปิดราคาเสร็จคุณผู้ชมก็คือกรณีถ้าพระแท้เขาก็จะต่อรองราคา
นะฮะ นะฮะ ครับ
แต่ถ้าพระไม่แท้เขาก็จะคืนคุณผู้ชมโดยอัตโนมัติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างอย่างที่หลาย ๆท่านคิดนะคะบางท่านบอกว่ากลัวไม่กล้าขึ้นไป
อืม ครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็มีนะพอเข้าไปถึงอ่ะเนี่ยคุณยี่หวาดูให้หน่อยเนี่ยเขาให้ผมมาแล้วนะสองล้านเนี่ย
ค่ะ อ๋ออ่ะอันนี้เตือนเลยสำหรับแฟนรายการเพราะว่าเราเรา
นะฮะ คือถ้าเขาให้สองล้านแล้วขายไปเลยครับไม่ต้องไปหาเซียนแล้วขายไปเลย
เอ่อ เพราะแฟนรายการเราเนี่ยก็คือว่าถือว่าเป็นแฟนรายการเราแล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอ่าถูกต้อง
นะฮะ ครับ เหมือนเป็นญาติพี่น้องแล้วผมพูดกันตรงๆ
เพราะฉะนั้นนะคะที่หวานแนะนำเลยว่าบางท่านหนึ่งอย่าอวดเก่งขึ้นไปเนี่ยเอ้ยที่นู่นให้มาละสองล้าน
นะฮะ อืม ครับ
คือคุณผู้ชมเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขากำลังจะดูพระคุณผู้ชมเนี่ย
ครับ สองล้านขายเลยเอาไว้ทำไมล่ะครับ
ขายเลยพี่สองล้าน
ขายฮะ
คือประมาณว่า
ฮะเอาเงินมาใช้ฮะ
อย่ามาเหมือนกับว่าอย่ามาลูกเล่นกัน อย่ามาเหมือนกับว่ามีคนให้แล้วเท่านั้นเท่านี้
ครับ ครับ
เซียนเขาก็จะบอกว่าคุณก็ไปขายคนนั้นละกันนะคะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่านำไปให้เขาดูได้เลยแล้วก็เปิดราคาแล้วก็คุยกันเซียนพาไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ดุ
ครับ คือ ปัจจุบันนี้เราสามารถรู้ราคาได้โดยเฉพาะโดยราคาคร่าวๆนะราคาอยู่แสนห้า
ค่ะ
เราไปเปิดเขาสักแสนสองได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าแสนสี่ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเขาต่ออ่าเขาต่อรองไม่ใช่ว่าแสนห้าแล้วคุณผู้ชมไปเปิดสักสองแสนเนี่ย
แล้วลองต่อรองอ่าใช่ มันไม่มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว
มันไม่จบ มันไม่จบฮะนะฮะแสนห้าเปิดแสนห้าก็ไม่จบเพราะว่าเขาก็ต้องเอาไปออกต่อนอกจากพระคุณผู้ชมที่สวยปิ๊งเลยพอมองพระส่องไปปุ๊บหลวงพ่อตาขยิบได้อย่างเงี้ยนั่นน่ะค่อยมาว่ากัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำแฟนรายการ
นะครับ
เพราะว่าแฟนรายการเราเนี่ยหลาย ๆ ท่านอยากจะเริ่มศึกษาพระเก่า เพราะฉะนั้นก็เลยอยากแนะนำบางท่านมีอยู่ในมือแล้วอยากจะปล่อยให้บูชานะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็เชิญได้ที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามลองลองดูหลาย
ครับผม
ๆ ร้านก็ได้ค่ะ
ครับผมฮะก็พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ